เรียนจบอะไรมาเป็นทหารกี่ปีบ้าง ยกอกอึบสวัสดีครับทุกคนในช่อง View WaChiMali Channel ครับ
ฝากกดไลค์ กดกระดิ่ง กด subscribe สู่ 100,000 subscriber ผมได้
ก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมห่างหายกันไปนานเลยเกือบเดือนเลยทีเดียวนะผมก็เพิ่งฝึกอบรมจบมานะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับนะผมสิ่งที่คนถามกันเข้ามาเยอะมากว่านะผมจบชั้นไหนวุฒิไหนนะครับผมเป็นทหารกี่ปีเป็นทหาร เท่าไหร่นะครับผมเป็นประจำการต้องประจำการกี่ปีนะผมสำหรับจะแยกเป็น2ประเภทนะก็คือสมัครกับจับนะครับผมใช้วุฒิอะไรยังไงนะผมวันนี้มาอธิบายกันก่อนจะไปฟังกันเนี่ยฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดกระดิ่งกด Subscribe กดแชร์แล้วก็ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรอะไรที่พี่ตอบได้ในคอมเมนต์พี่ก็จะตอบอะไรที่พี่อธิบายยากหรือว่าอาจจะขี้เกียจพิมพ์พี่ก็จะมาทำเป็นคลิปนะครับผมถ้าวันนี้พี่กลับมาแล้วอย่าลืมกันนะครับผมอ่ะไปฟังกันเลยนะครับผมข้อควรรู้นะผมก็คือทุกคนจะต้องนำวุฒิการศึกษาที่ทุกคนเนี่ยจะใช้ยื่นวุฒินะครับผมจะใช้ยื่นในวันรับเกณฑ์ทหารไปด้วยนะผมถ้าทุกคนยังไม่จบให้นำใบรับรองหรือขอจากทางวิทยาลัยจากทางโรงเรียนหรือทางมหาวิทยาลัยทุกคนเนี่ยกำลังศึกษาและใกล้จบนะผมไปด้วยนะผมขอว่าทุกคนจบวันนั้นจริงเดือนนั้นจริงวุฒิการศึกษานี้จริงนะผมในปีนั้นๆจริงนะครับผมและนำไปยื่นกับสัสดีหลังจากที่คนเนี่ยจับได้หรือสมัครนะครับผมและทำการนะครับผมทำการ เขียนคำร้องขอสิทธิ์ลดวันรับราชการทหารนะผมและแสดงวุฒินะไม่แสดงวุฒิก็ได้แต่ต้องเป็นหนังสือรับรองจากทางวิทยาลัยโรงเรียนหรือมหาลัยแล้วก็มีลายเซ็นกำกับหรือตาประทับกำกับนะครับผมไม่งั้นทุกคนจะไม่สามารถลดหย่อนสิทธิ์ได้แล้วก็ไม่สามารถยื่นวุฒิ ตามหลังได้ในวันที่คนเนี่ยมาเป็นทหารหรือว่าวันที่ทุกคนมารายงานตัวที่ค่ายนะครับผมดังนั้นอย่าลืมสิ่งที่ควรรู้นะครับเริ่มแต่วุฒิม.3 นะผมเพราะการศึกษาขั้นพื้นฐานเนี่ยต้องเริ่มแต่ม.3 นะผมแล้วก็หลังจากนั้นจะเป็นไม่ใช่ภาคบังคับและจะเป็นภาค สมัครใจมากกว่านะผมเริ่มแต่ม.3 นะผมม.3 เนี่ยถ้าสมัครนะครับผมถ้าสมัครก็2ปีครับผมถ้าจับก็2ปีเช่นเดียวกันครับผมจับได้ใบดำใบแดงถ้าจับได้ใบแดงก็เป็น2ปีสมัครก็เป็น2ปีครับวุฒิการศึกษาที่2นะผมคือวุฒิม.6 หรือปวช หรือเทียบเท่านะครับผมก็ถ้าจับได้ใบแดงเนี่ยนะผมเป็น2ปีนะผมเป็น2ปีแต่ถ้าสมัครจะเป็น1ปีครับวุฒิต่อมาครับผมก็คือวุฒิปวส หรือปริญญาตรีนั่นเองนะครับผมหรือปริญญาโทปริญญาเอกก็ได้นะผมแต่ทุกคนคงจะไม่ต้องมากินแล้วใช่ไหมครับผมก็ เรียนต่ออาจจะเป็น สอบเป็นนายทหารสัญญาบัตรเลยก็ได้นะผมแต่สำหรับคนที่เกณฑ์ทหารและต้องใช้วุฒินะผมใช้วุฒิปวสกับปริญญาตรีนะผม คนที่จับได้ใบแดงนะผมจะได้เป็น1ปีนะผมและก็ยื่นวุฒิแต่ถ้า สมัครมาจะได้เป็น 6 เดือนครับผมและในส่วนของรอดอนะผมรอดอปี1นะครับผมปี1นะครับผมถ้าจับมาจะได้เป็น 1 ปี 6 เดือนครับผมแต่ถ้าสมัครมาจะได้เป็น 1 ปีครับผมในส่วนของรอดอปี2นะครับผมถ้าจับมาเนี่ยทุกคนจะได้เป็น 1 ปีครับแต่ถ้าสมัครใจมาหรือร้องขอมาจะได้เป็น 6 เดือนครับผมและรอดอปี3นะผมทุกคนไม่ต้องถามนะผมรอดอปี3ไม่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกหรือว่าไม่ต้องมาเกณฑ์ทหารนะครับผมและลำดับสุดท้ายครับผมรอดอปี5นะผมสำหรับคนที่จบมาเนี่ยจะได้ว่าที่เป็นว่าที่ร้อยตรีนะครับผมอันนี้คือว่าที่ไปก่อนแต่ถ้าอยากติดเป็นข้าราชการหรือว่าเป็นร้อยตรีเลยนะผมก็แนะนำให้ไปสอบต่อนะครับผมนี่คือรายละเอียดทั้งหมดของคลิปนี้ครับผมสำหรับใครที่ชอบไม่ชอบก็ฝากช่วยกดไลค์อย่า dislike กันนะผมฝากกดกระดิ่งนะครับผมกดแชร์นะผมและอย่าลืมฝากคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับผมอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับผมยกอกอึ๊บเจอกันนะครับผมคลิปหน้าครับบ๊ายบาย